กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เฮียจะไปแคร์ทำเฮียอะไรใครจะไปด่ามึงไอสัตว์ทุกวันนี้นั่งเชฟ เอ พี เอ็กซ์ กันหมดแล้วเดี๋ยวกูเอง
ก็ทำอะไรต่อไปสภาใช่ปะ
เดี๋ยวมึงดูว่ากูหัวแข็งแบบหัวแข็งล้านอ่ะไม่ใช่โปรด้วยนะเดี๋ยวกูไปหาทิกก่อนเดี๋ยวรู้เลย
แม่งพูดหน้าสภาเมื่อกี้โดนเราทุกวันเฮ้ยว่าอย่างเงี้ยคืออะไรคืออันนี้คือ story จบคนไม่จบเหรอ
ชิว
มันรออุ้มมารออุ้มมา
เล่นกับคนเล่นกับคนพวกนี้นี่แม่งคนน่า
ถ้าเล่นไม่ fair play เดี๋ยวผมไม่แฟร์บ้างผมชอบสินเสมอกัน
พูดเมื่อกี้มันพูดใส่
ผมทำจริง
หน้าสภา
ผมทำจริงผมทำจริงแชทเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวกูไปตามหาสูตรมืดเลย
ตามตามแผนที่เราคุยกันเลย
เฮ้ยไอเรื่องไม้ปรับปรับกลับเป็นไม้เดิมได้ไหมพี่
เฮ้ย
ขอโทษครับ
ทุกอย่างคุยกันหมดแล้วนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่ตามแผนที่เราคุยกันเลยตอนนี้
เออพอแล้วเด้อ
เรายังเราเรายังไม่ได้ห่อมันเลย
เอ้ยจริงๆจริงๆมันไม่มีอะไรเอากะทิกับกูมาก็พอนะน้องพักตามมัธยาใส่เลยก็ได้มังบอส
เออจริงนะ
เดี๋ยวผมคุยจบให้เลยเดี๋ยวผมรับหน้าให้ผมรับหน้าให้
ไปรวมแลนไปไปรวมแลนก็ได้ไปไปรวมแลนรอ
เอ้ยเดี๋ยวผมจ่ายให้ก่อนก็ได้กะทิค่อยจ่ายให้ผมผมคนเดียวพอ
ไปรวมแลนรอก็ได้
ไม่หนูจ่ายไปแล้วครับ มันเป็นมันเป็นเงินที่จ่ายล่วงหน้าครับ
มันมันจ่ายมันจ่ายมาจำมาแล้วลง
ป้า
มันต้องจ่ายก่อน
โอเคได้ได้
คุยจบก็คือคุยได้
พร้อมนะครับสภา
จ่ายอะไรล่ะ
อันนี้จบแล้วเนาะอันนี้
ครับ
ตอนนี้นะหมอไม่มาด้วยเหรอ
พี่โตสั่งรวมแลนนะพี่โตจะคุยอะไรไหมถ้าไม่ถ้าไม่คุยอะไรผมงัดร้านกันละ
แป๊บนึงนะ
จะเร่งครับเอ้ย
ขอ
รวมก่อนรวมก่อนรอ
เอารวมก่อนรวมก่อนถ้างั้นรวมก่อน
อีกแล้วเหรอ
โปรเทคนะมึงอย่าลืมนะเรื่อง
รบกวนทีครับขออนุญาตนะ
สีเขียวอยู่ข้างหน้าเห็นปะ
เอ่อหมอที่อยู่ story ของเอ่อ KyoSuay กับ
มันรออะไรอะ
บอกรีไวมารอก็ได้นะไอ้ส้มทำไปเดี๋ยวเราค่อยงัดร้านเอาอีรีไวเข้าก่อนก็ได้
ทำบัตรเข้าบัตรออกก่อนใช่ไหมบอสงั้นผมเอาทีไปทำบัตรเข้าบัตรออกนะ
ให้รอ
ได้
ไปสองสามใบเลยสองสามใบแล้วก็รีบมาเอาเปลี่ยนไอแทนก่อน
อ๋อผมผมเข้ามาทานเฉย
ไอ้รับบริจาคกูครบหน่อยจะทำบัตรเข้าบัตรออกกูครบหมด
ไปกินข้าวนะ
อ๋อหมอมาแล้ว
แต่พี่จะรับบริจาคทำไมพี่ก็มากับหนูแล้วหนูแค่ถามเฉยๆว่ามันไม่มีของที่ตัวพี่เลยใช่ไหมก็แค่นั้นเอง
แจ้งครับ
โดนลำพี่ช่วยด้วยเฮลมี
กันแล้วก็ยังจะไอ้นี่อีกมันน่าไหม
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวรอสักครู่
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทำไมพูดคำว่าไม่เกี่ยวหมดเลยอ่ะเฮ้ยช่วยหน่อยดิ
ถ้าในเมื่อสังคมมันดีขึ้นไม่ได้เดี๋ยวกูชุดมันลงเอง
ก็มองข้ามมันเกินไปนั่งไปด้วยกัน
เอ้ยมีใครเล่นธนาคารไหมขาดสามธนาคารขาดสามมีใครเล่นบ้าง
เบี้ยวเลย
สภาประกาศจบแล้วเหรอ
มึงใจ
ยังยังยังกำลังคุยอยู่
พี่
ถ้ายังถ้ายังอย่าอย่าเพิ่งไปไหม
ไอ้ที่เหลือใครจะกินข้าวทำอะไรมารวมแลนดิอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นอ่ะพี่โตสั่งรวมแลน
มีอะไรคุยอยู่ ถ้าผมมาแล้วผมไปบอกน้องก่อนนะงั้นอ่ะ
ไม่จอด
ได้ได้
เออโอเคโอเค
เอ่อวอหมอครับ
ไอโอเว่นอยู่ไหนเอาไอโอเว่นไอรีวาย
หมอหมอ
ไอเว่นกลับมาเหรอ
ออกออกมาแล้ว
น้องชาย
ตอมอไปลงวิดีโอ
เอาไปทำเต็มตัวทำ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอมอไปลงวิดีโอคืออะไร
ใช่
ไม่ได้ทำอาทิตย์หน้าหรอ
รู้ผลวันไหนบอกด้วยคืออะไร
กลับมาช่วยเอาบอสบอสจะให้เอาไอโอเว่นเข้าเลยไหมบอส
ถ้ามาถ้ามาก็เอาเลยมาก็เอาเลย
ฝั่งชนะครับ
แล้วไอดีวายสลับใคร
ก็โอเคครับ อันนี้ก็จบ story แล้วก็จะเป็นฝั่งโจรที่ชนะไปนะครับ แล้วก็ส่วน feedback ครับ feedback หน่วยงานหมอ มีอะไรที่แนะนำเพิ่มเติมไหม
KyoSuay ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคไม่มีนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ฝั่งโจรจะรับ protect
ตายรับ protect ไหม
รับรับครับรับรับเลยรับครับรับครับ
รับเลยรับเลย
โอเคฝั่งโจรรับ protect ฝั่ง KyoSuay ครับ KyoSuay รับไหมโอเครับทั้งคู่นะครับแล้วก็อันนี้สภาขอเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวจะถ้ามีแบบว่าเราอาจจะไปคุย story กับคู่อื่นก็ได้แต่อันนี้จะมีเพิ่มเติมก็คือมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับ story ที่ต้องปรับเปลี่ยนเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ story ยี่สิบสี่ชั่วโมงกันถูกไหมแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมครับแล้วอาจจะเป็นวิธีการคุยใหม่และตรงนี้ผมจะขอรบกวนบอกกล่าวไว้ก่อนว่า cooldown หมอจะมีตามปกติจะไม่มีการปลดออกนะครับจะให้มีตามปกติเลยแต่ถ้ามีการปลดออกจะเป็นแบบว่าถ้าปลด cooldown หมอออกก็จะปลดของ cooldown สภาสิบห้านาทีนั้นออกไปด้วยจะไม่มี cooldown เลยจะไม่มีการมาแจ้งว่าเขามาช้าหรือมาเร็วนะครับณตรงนี้ขอแจ้งไว้ก่อนที่เพิ่มเติมเข้ามาโอเคครับก็ประมาณนี้ส่งตัวแทนรับเงินได้เลยครับฝั่งที่ชนะ
ครับ
ขอบคุณครับ KyoSuay ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับได้เลยครับครับ
ลุงผมไปด้วยลุง
เออเออเอ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะโจรเขามาขอโทษว่ะ
ไม่ไม่แต่แต่เราอ่ะขอโทษเขาด้วยเรื่องเรื่องบัฟหลุดอ่ะเราบัฟหลุดอ่ะเราบอกเขาว่า
ให้ลุงอ่ะลุงฝากขอโทษด้วย
ไม่แต่เขาแค่ขอโทษแล้วก็แยกย้ายเลย
ใครใครเจอก็ขอโทษเขาไปก็ไม่ได้มั้งผมว่า
มาลุงสล็อตปีศาจพร้อมแล้วลุง
จบแล้วก็จบ
ไม่
เขา
ไม่มึงไอ้นี่แล้วเหรอ
เออหมดแล้ว cooldown ผมหมดวันนี้แล้วลุง
มึงถามเลี้ยวยัง
ลองต้องถามป้าเพราะว่าเขาจะเอา
พี่ชายครับ
ครับ
ผมผมขอคนด้วยหน่อย
ได้ครับได้
ไอ้ถ้าเรื่องฝั่งฝั่งผมถ้าแบบบัฟอะไรหลุดไปหรือว่าพูดอะไรไม่ดีด้วยก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็แบบ ถ้าน้องมันพูดอะไรไม่ดีหรือว่าพูดอะไรที่มันทำให้ KyoSuay ดูเสียหายหรือว่าไม่ดีก็ขอโทษด้วยครับ
มุมมุมดื่ม
เอ่อ
รวมไปรวมคุยกัน
งั้นแป๊บนึงได้ไหมเลี้ยวเลี้ยวกับบอสอยู่ป่ะ
ว่าไงลุง
เออมามาเละมาสภาหน่อยได้ไหมแป๊บเดียว แต่ด่วนอยู่
แป๊บเดียวจะโดน
ไอเรียวอยู่ไหน
รถว่าแบบพี่เดียวไปแล้วนะผมคุย
รอแป๊บนึงรอรอหัวพี่แป๊บ
ที่ผมมี
เพราะว่าที่ผ่านมาผมเล่นหรือว่าเล่นที่ไหนมาผมก็
ผมมีข่าวจะมาบอก
เล่นมันให้มันเป็นใน story หรือว่าทุกอย่างอยู่แล้ว
จะเรียกลุงคุยเมื่อกี้
ก็แบบขอโทษขอโพยไม่ผมไม่อยากแบบต้องมานั่งเครียดแค้นกันหรือว่าเราต้องมานั่งโกรธกันยัน
หมดยังอ่ะพี่เลพี่เล
ต้องไปมี story ต่อหรือว่าต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันแบบ
ไอ้ตามมึงก็ทำ
จบแล้วก็คือจบ
ใช่ไอพี่ลีด
ตอนแรกพี่ก็ไม่มั่นใจไง
ไอ
เห็นเราแบบว่ากะสุดพี่ก็เลยคิดไว้อีกแบบหนึ่ง
มัน มันในคือมันใน story อ่ะพวกผมมันแบบอย่างนี้แหละมัน story มันก็คือ story ครับพี่มันไม่ได้นี่อยู่แล้ว
แต่ไอเวนนี่มัน
ที่ผ่านมาผมแบบ ไม่ว่าจะเรื่อง
ช่วยช่วย
ถ้าให้ผมพูดตรงๆ ไม่ว่าจะเรื่อง
มันจะมาช่วยใคร
แจ้งใบหรือว่า
ประเด็น
อีกฝั่งหนึ่งด่าพ่ออ่าหลุดด่าบุกาบุปการีหรืออะไร ผมจะไม่แจ้งใครก่อน แล้วก็จะมาคุยก่อนว่า จะแจ้งใบไหมครับ หรือว่าอะไรยังไง แต่นั่นแหละผม ผมอยากมาคุยก่อนมากกว่า เพราะว่าเผื่อฝั่งพี่หลุดฝั่งผมหลุด แล้ว
หรือว่าง่ายๆอ่ะถ้าคุยกันได้ก็คือคุยถูกไหมครับ
ได้ผมผมได้หมดเลย
อ่าได้ได้
เราลองฟังลองเรียกมาคุยกันนะครับ แชร์จอคืออะไร
แชร์จอที่พี่แบบว่าพี่ไม่ได้
หมอเหรอ เมื่อวานปะได้ได้ได้ไม่พี่มีพี่มี overlay อยู่นะ ที่หมอเขาปรับผิดอ่ะ ได้ได้แป๊บนึงก็เดี๋ยวพี่คุยกับพี่ KyoSuay เอาก่อน
เรียกกูพี่ KyoSuay แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองคุยกับเขาก่อนก็ได้
อันนี้ก็อันนี้อะไรก็คือหัวแก๊ง
อันอันนี้คนไหน
โจรใช่ไหมหัวหัวแก๊งโจรชื่ออะไรครับ
หัวแก๊งน่าจะเป็นป้าผมนี่คน
อ๋ออ๋ออ๋อแต่เราเป็นคนคุยใช่ไหม
ได้ ใช่
เราใครคุยเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกเรียกป้ามากันนะป้าป้ามานี่หน่อยป้าป้าไปคุย story กันเลยก็ได้เดี๋ยวจะคุย
อ่ะก็อ่ะตัวแทนเราเราชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวชื่อเจดครับชื่อเจด
เออเออคืออ่าผมอันเนี้ยก็คุยกับเขาเมื่อกี้เขาวิ่งมาขอคุยด้วยก็คือเขาก็มาคุยตรงๆอะครับ ว่าแบบเออเรื่องอะไรที่มันบัฟแรงเกินเลยหรือแบบอะไรพวกเนี้ยคือเขาก็ขอโทษเราขอโพยกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจบแล้วก็อยากให้จบกันเพราะว่าผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วทางโจรอะนะแล้วเขาก็บอกว่าเออแบบตาม story ไป ใช่ไหมที่เราจะสื่อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า พวกผมไม่ได้อยากแบบ ต่อให้พวกผมชนะ หรือว่าพวกผมแพ้ ผมไม่ได้อยากแบบ กูชนะแล้วกูต้องเล่นต่อ หรือว่ากูชนะแล้วกูต้องแบบเอามาบัฟต่ออะไรเงี้ย
อืม
คือแบบ ให้มันแบบเป็น story ไปจบก็คือจบอะไรเงี้ยครับ
อืมนั่นแหละเขาก็เลือกที่จะเข้า
แล้วก็
เอ่อ KyoSuay เดี๋ยวจะพารบกวนสักครู่ได้ไหมคะ
ครับ
หน้าสภาสักครู่ค่ะ
หน้าสภา
แล้วก็เรื่องแบบ
ใช่ค่ะหน้าสภา
หลุดด่า
เลี้ยวได้ไหม
ไม่ว่าจะแบบ อวัยวะเพศของผู้หญิงหรือของผู้ชาย ที่มันผิดหรือไม่ผิดอะไรต่างๆนานาบุด่าบุพการีหลุดหลุดด่าอะไรพวกเนี้ย คือเท่าที่ผ่านมาใช่ไหมครับ อย่างที่ผมผ่านมา คือไม่ว่าจะเล่นกับ หลาย ๆ แก๊งที่แบบ อะไรผ่านมาคือผมจะคุยกับกันก่อนว่า ทางนู้นแจ้งไหมเราแจ้งไหม คือฝั่งผมอ่ะ อ่ะพูดตรงๆว่ามีหลักฐานอยู่แล้ว แต่พวกผมจะเก็บไว้ก่อนจะไม่แจ้งจะมาคุยก่อนว่า อ่ะคุณหลุดแล้ว พวกพวกพี่พวกพี่ๆจะแจ้งกันไหม ถ้าพวกพี่แจ้งฝั่งผม ผมก็จะแจ้ง แต่ถ้าไม่แจ้งเราก็คุยกันไม่แจ้ง เพราะว่าผมเข้าใจ ว่าแจ้งไปมันมีเสียก็เสีย เราเสียเงินเราโดนใบถูกไหมครับ
ครับผม
อันนี้ผมผมผมพูดตรงๆเลย เพราะว่าเราก็คนโตๆกันแล้ว ถูกไหม
อ่าครับ
ใช่พี่ เพราะว่ามัน เราก็จะได้ save น้องเราด้วย เราจะได้ save ตัวเราด้วย เราได้ save คนในแก๊ง เราจะได้ save แบบ save ทุกคนที่เล่น story หลุด
อ่ะไม่อยากเสียใครไป
เรา
ไม่ได้ขู่
กลับไปบอกน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเราได้
อย่าไปมองเขาอย่างนั้น
เราไม่เป็นไร
ไม่ได้สอน
รอบหน้า
มองกลางๆ
เราไม่เอา
มองกลาง
คำพวกนี้แค่นั้นเอง เราแค่
เออ
มาคุยกันอย่างพี่คนพี่พี่ก็คือหัวของ KyoSuay ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะครับนั่นแหละครับ ผมก็จะมาคุยแล้วก็แบบขอโทษขอโพยที่แบบมาไปในไฟท์หรือว่า ตามงัดร้านอะไรต่างๆ นานาที่มันล่วงเลยหรือว่าเกินเลยกันไปแค่นั้นเอง
ครับอ๋อก็คือจะก็คือที่มาคุยนี่ก็คือจะมาขอโทษทุกทุกอย่างที่คือเหมือนเราเล่นไปแล้วมันจบ
ใช่ที่มัน
จากข้างหลังไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม คือตามจริงๆอ่ะผมมันไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรหรอก ผมอ่ะผมมาเล่นชิวๆผมไม่ได้แทบไม่ได้บัฟเลยนะใน fight อะผมไม่ได้ติดอะไรกับโจรหรอกแต่แค่
อ่าผมเข้าใจพี่
ถ้าเล่นถ้าถ้าถ้าคุยกันแล้วเออเล่นเล่นเล่นให้มันจบก็ก็โอเค แต่เรื่องหลุดด่านี่มีมีครับฝั่งผมก็มีเหรอ
เอ่อเท่าที่เท่าที่ผมฟัง
มีมี
มีสองสามคน
feedback มาก็จะเป็นแบบ ด่าบุพการีอวัยวะเพศผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยต่างๆนานา
ใช่ใช่ อันนั้นอันนั้นส่วนตรงนั้นบอกน้องไปละ
ก็ก็แต่ฝั่งผมอะเรื่องบัฟอะผมน่าจะบอกน้องไปไปไปส่วนหนึ่งแล้ว เรื่องที่ให้แจ้งตัวเองไปเลยถ้าสมมติว่าบัฟหลุดบัฟอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ เพราะผมก็ ไม่ว่าผมจะเล่นที่ไหนมาเนาะผมไม่ว่าผมจะมาเริ่มที่ใหม่ ผมก็จะบอกน้องเสมอว่าแบบ
ไม่เขาแจ้งเจตจำนงตัวเองต้องใจเย็นๆแชทใจเย็น
แจ้งตัวเองแล้วก็ขอโทษเขาไป
แต่ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ยอ่ะเรื่องนี้ก็จบไปเลย ก็เราก็ต่างต่างคนก็ต่างอยู่แบบเจอหน้ากันก็ปกติไม่ต้องไม่ต้องมานั่งแซะอะไรกันแล้ว ก็ส่วนเรื่อง ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าหลุด ก็ก็จัดการเลยอยากแจ้งตัวเองอะไรจัดการเลย
ได้ครับพี่
จัดการเลยครับ
ก็แหละแล้วก็ผมจะมาคุยแค่ว่า เออ story มันก็คือ story แล้วผมไม่อยาก
คือเขาแจ้งเจตจำนงตัวเขาเว้ย
ตอน ร้านเราต้องมานั่งแซะกัน ผมอยากให้แบบ ผมเข้าใจว่าพี่อยู่มาก่อน ผมมาที่หลังแล้วแบบ มันต้องมานั่งงัดร้าน ต้องมานั่งเล่นกิจกรรมต่าง ๆ หรือว่าขายยาตุสิบอะไรต่างๆนานาผมอยากให้มันเล่นสนุก ไม่ต้องไม่ใช่แบบ
เห็นไหม
อ่าผมพี่ชนะจุดสิบพี่ไม่ชุบผม แม่งเราแบบบาดหมางกันอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ง
เขาไม่อยากอยู่แบบไม่มีสุขเห็นไหมกูบอกแล้วเขาอยากอยู่ให้มันสนุก
เดี๋ยวมันไม่สนุก มากกว่าอะไรอย่างงี้
แล้วเจตจำนงเราก็ไม่ได้อยาก
ก็นั่นแหละก่อนแต่ก่อนเล่นอ่ะผมคุยกับคนนึงไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ใช่ใช่คุณหรือเปล่าที่แบบผมคุยอะ
เตะใครออก
ไม่
ที่เขามาคุยสองคน ผมก็บอกเหมือนกันว่าเอออย่างถ้าจบก็คือจบก็ไม่อยากให้แบบว่ามานั่งแซะกันต่อ อยากเล่นร้านก็คือต่างคนต่างเล่นไปเลย
โอเคครับพี่
ได้ครับได้ได้ได้
เพราะผม ถ้ายังไงทางผมก็บอกน้องๆอยู่แล้วว่าแบบไม่แซะหรือว่าจบก็คือจบแค่นั้น
แล้วก็แล้วก็
โอเคครับ
ถ้าสมมติว่าน้องๆผมอาจจะมาไม่ครบ แต่ผมเนี่ยคือตัวแทนผมผมขอโทษตรงนี้เลย
ได้ได้ครับพี่ไม่เป็นไรผมเข้าใจผมเข้าใจครับพี่
เรื่องต่างๆครับก็เล่นเล่น airdrop ก็อาจจะเพลาๆหน่อยอะไรเงี้ยใช่
ได้ครับพี่ได้ครับ
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวมันมีปัญหากันอีก
ได้ครับได้
ครับเล่นในมันคือเกมครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอโทษนะคะ
เข้าใจครับ
ขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเอาสภา
บอสบอสกับเลี้ยวไปต่อเลยมีคิวต่อหน้าสภา
ก็รอรอ
เออไอ้เหี้ยเอ้ยคิวโคตรเยอะเลยวะ
พี่เรื่องพี่บัตรรีสกินปะ
กูไม่ได้ยินสภา
ไม่ไอ้ส้มตำมึงฟังกูไหมเนี่ยตอนแรกกูบอกไอ้เว้นไม่
ฮันน่ารับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ